ตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มฮักครับ เป็น สวนอาหารกึ่ง สถานที่ท่องเที่ยวครับ ข้างหน้าเป็นร้านอาหารครับ โคขุน จังหวัดสกลนครครับ ข้างหลังเป็น ฟาร์มแกะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ฟาร์มฮักนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตู้สำหรับซุปเปอร์แมนครับ ฮัลโหลมอร์เฟียส เราเข้ามาคุยกับมอร์เฟียสได้ครับ ครับ ตรงนี้จะเป็นคอกแกะ กับม้าครับ ไว้สำหรับนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปหลังจากรับประทานอาหารเสร็จครับ ลงมาพักผ่อนหย่อนใจได้ครับ แต่พวกเราไม่ได้มาทานอาหารครับ รู้สึกว่าราคาก็ น่าจะแพงเติบอยู่ครับ เราก็แค่มา ถ่ายรูปเฉยๆครับกับแกะกับม้า นั้นคงไม่ใช่ม้ามันจะเป็น คงเป็นม้าแหละครับม้าพันเตี้ยครับ เริ่ม ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในคอกแกะแล้วครับ เราจะมาสัมภาษณ์เจ้าถิ่นครับ กับแกะตัวแรกก่อนครับ รู้สึกไงครับ ที่ยืนแลบลิ้นอย่างนี้ ไปเขามาสัมภาษณ์ตัวนี้ครับ อร่อยไหมครับย่าครับ บอกว่าอร่อยมากครับ รู้สึกมัน ทำตาแบ๊วๆแกะตัวนี้มัน มีปัญหาครับมีปัญหาทางสายตา ดูตัวนี้ครับแกะจัดฟันครับเคยเห็นไหมครับ แกะดัดฟันครับ โอ้โหแกะ เรามาสัมภาษณ์ม้าดีกว่าครับ สัมภาษณ์ม้ากันครับ ตอบ เขากินอย่างเดียวครับ เราสัมภาษณ์ ครับ ไม่ตอบเขาเขาสนไม่สนครับ เรามาสัมภาษณ์ม้าตัวนี้กันครับ โอ้โหเขาไอใส่ครับเขามีการสมัคร เอา มองหน้าผมครับเขาว่า มีมาหรือเปล่า ไม่ผมว่า ผมถอยดีกว่าครับเราไปสัมภาษณ์แกะตัวจริงๆเดี๋ยวครับนี่แกเป็นหุ่นครับ
ขายถุงละ0 บาท
สัมภาษณ์แกะ สงสัยมันจะสนใจตัวนี้มากครับ
อันนี้อะไร
มันคือทีเด็ดครับ โอ้ขนมันนุ่มมากครับ
ขึ้นไปเนาะ
ดูครับมันไม่สนใจเลยครับ ไม่ดื้อครับ
เจมส์กระพริบตา แต่ว่าคุยเรื่อง
ไอ้มันสงสัยมันจะกินขี้ครับ ดูจาก
เหมือนไอ้นั่นเลยแม่
เมล็ดครับ
เอาแพนด้ามา
มันน่าจะเป็น เมล็ดหัวอาหารครับ
แม่นบ่
หัวอาหารครับกินครับ
ดูสิมันก็วิ่งเร็วนะ
กินบ้าง
หัวอาหารครับหัวอาหารแกะ ตัวนี้ชื่อมูมูนะครับ
หมูหมู
ตัวนี้ก็มูมูครับ
เออ
รู้สึกว่าจะเป็นมูมูหมดเลยครับ ส่งสัญญาณเลย ผมส่งกันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราเฟืองพิกัดไปที่ ครับ เจ้านี้ก็5:30แล้วครับเกือบจะ6 โมงแล้ว ที่นี่มีของดีอีกอย่างหนึ่งครับ ที่นักท่องเที่ยวไม่ค่อยสังเกตเท่าไหร่ มันคือแบรนด์ครับ แบรนด์ที่ยังไม่สกัดครับ แบรนด์รังนกครับ รังนกจริงๆครับรังนกที่ยังไม่สกัดเหมือน ไม่ได้มันไม่ได้มาสร้างเองครับเหมือนคนจะมาปลูกไว้ครับ นี่เขากินกันครับนี่นะครับรังนก แบรนด์ครับผมเนี่ยครับแบรนด์ไปแล้วครับ แบรนด์ไปหลายเรื่องครับ วิดีโอชุดนี้ก็น่าจะโดนแบนเหมือนกันครับ
ไปครับ
ไปครับไปข้างล่างครับไปดูความครับ ที่เด็ดครับ ไอ้แกะตัวนี้ครับเป็นน้องกับไอ้แกะตัวอยู่นั่นครับ ดูนี่ครับดูฟันมันครับ เคี้ยวยากครับ ไอ้นี่สงสัยจะเป็นลูกมันครับ นี่เป็นลูกแกะครับ ตัวเดียวกับตัวนั้นครับ หน้าคล้ายกันเลยครับดูฟันครับเขียวๆครับฟันมันไม่แปรงฟันครับมันเคี้ยว มีเสียอาหารติด ตัวนี้ครับที่เด็ด อันนี้เป็นพี่มันครับ จัดฟันเรียบร้อยแล้วลิ้นแฉ่งครับไอตัวนี้ ฟันเพิ่งดัดมาครับ สีฟ้าครับ วันเสาร์ก็นัดไปเปลี่ยนอยู่ครับเปลี่ยนยางฟันอยู่
เลยครับ
ไอตัวนี้นี่สงสัยจะเป็น ลูกมันเหมือนกัน สงสัยคนละพ่อครับสีดูครับสังเกตสี รู้สึกมันจะแตกครับ ตัวนี้ไอ้นี่ได้ ไม่รู้ว่าพ่อมันตัวไหนครับรู้สึกมันจะหลายสีเหลือเกิน เขียวครับ สัมภาษณ์แกะกันครับ สวัสดีครับ น้องแกะชื่ออะไรครับ จูจี้แล้วน้องชื่ออะไรครับ น้องชื่ออะไรครับ น้องไม่ตอบครับส่วนน้องชื่อเงียบ
คิดได้ไงวะ
โอ้ทรงผมไอดอลเลยครับ ได้เลยครับทรงผมนี่
มันรอดไหมครับแกะตัวนี้
ครับ สังเกตรู้สึกมันจะสนใจเสียงแกะเสียงนี้มากเลยครับ กินเมื่อไหร่ครับ ไอตัวนี้เหมือนมันยังไม่นอนครับสังเกตตามันครับ ดูตาครับตามันเหมือนตามันจะหาเรื่องเลย นี่ครับไอ้นี่ห้าวครับ ผมเมื่อกี้ผมว่าจะสัมภาษณ์เลยครับน้องเขาไม่ตอบน้องชื่อเงียบ
ครับผม
ครับ ตัวครับ มาจากภาคใต้ครับ มันจากภาคใต้ ผมไปคุยกับมึงแล้วกัน ตัวครับ ตายป่ะ วิดีโอใช่ไหม อันนี้ เป็นรถรุ่นพระเจ้าสามหำครับ สมัยสงครามโลกครั้งที่สองครับ ลักษณะเหมือนเครื่องมันตรงแต่จะพังแล้วครับ
ครับพี่
เอามาจอดเป็นโมเดลไว้เฉยครับ ครับ ให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเนี่ย
เริ่ม
ครับ เราก็ออกมาจาก ตอนนี้อยู่หน้าฟาร์มฮักครับ ต่อไปเราจะ ไป สักการะพระธาตุเชิงชุมครับ อยู่ในเมืองสกลครับ อันนี้ก็จะออกจากฟาร์มฮักครับ รอเพื่อนๆกำลังทำธุระข้างในอยู่ สังเกตบรรยากาศตอนค่ำ บรรยากาศจะดีครับ น่าพา ครอบครัวมาทานอาหารเย็นที่นี่ ดู ร้านก็น่าเข้าครับแต่เรายังไม่เข้าไปดูครับ รู้สึกว่ามันจะแพงครับ รู้สึกหิวครับตอนนี้
รู้สึกเซ็กซี่
รู้สึกเซ็กซี่ครับเซ็กซี่เหี้ยอะไรครับตอนนี้ <laughs> รู้สึกเหนื่อยมากครับ
ไปครับไป
ดูสภาพรถเราครับ กระเป๋าข้างหลังเต็มเลยครับ
ดูครับ
สังเกตว่าใครจะเอาเปรียบเพื่อนที่สุดครับสังเกตตัวครับแต่ละตัวครับอันนี้ควายครับอันนี้หมูแน็ก อันนี้เหี้ย เหี้ยเสย ไอ้นี่ไม่รู้ว่าจะเรียกมันอะไร
เชื่อดิวครับ
พระเอกเอเจ
พระเอกตัวจริง
เอเจ
กระทิงแดง
ผมคือเอเจ
ดากนี่
เอเจ
กันสะดุดมึงนะ
มันมาเอเจ ผมเป็นเอเจมาตอนนี้ เปิดตัวเลยครับเขาเป็นเกย์ครับโอ้โหเอเจ เอเจ โอ้ ครับผมโอ้ผมตั้งแต่มาผมยังไม่แนะนำตัวผมชื่ออะไรครับ
สมหมอยครับ
ครับผมบ๊อบบี้ครับ
อัจฉริยะทำไม
รายงานเป็นทั้ง VJ และ DJ บางทีก็เป็นเกย์
เป็นเกย์
โอ้ยไม่ใช่ครับ ผมก็เล่นมุกไปครับก็เล่นไปเรื่อยครับเล่นเป็นได้ไม่ได้ก็เล่นไปครับได้ยิน ได้สืบจากศพไม่ใช่ครับสืบจากเต้ยมา เปิ้ลนาคอนเป็นเจ้าของครับ
นะบอกผมบอกแล้วครับครับผม
เปิ้ลนาคอนเป็นเจ้าของผมก็ไม่รู้แน่ชัดจริงๆว่าผมต้องไปถามจากผู้รู้
ใช่ละ
ว่าไงครับ ได้ยินข่าวว่าเปิ้ลนาคอนเป็นเจ้าของโคขุนนี่ครับ ใช่หรือเปล่าครับ
ผมก็เข้ามาแว่วๆเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ เบื้องหน้าเบื้องหลังเป็นยังไงไม่ทราบ
เบื้องหน้านี่มันจะมีผมและเบื้องหลังไม่มีอะไร
ใช่ครับ แต่ว่า
เบื้องหลังไม่ใช่ไก่ขับเคลื่อนครับ
ใช่ครับ อะไรครับ เมื่อกี้เขาว่าบึ้ม บึ้ม
รถชนกันครับผม
รถชนกัน รู้แน่ใจว่าคุณหมายความอย่างนั้น
ใช่
คุณจะทำตาหลอกแหลกสิ เฮ้ยแหม บอกตามตรงบึ้มอะไร
แม็กเลยบึ้มมากเลยนะ
ถามแน็ก
บึ้มมากเลย
ต้องถามแน็กครับผู้รู้เรื่อง สายตาเขาไม่ไปสังเกตเขาจะไม่ถอดแว่น ถอดแว่นสิครับ
ไม่ได้
ถอดไม่ได้ ถอดไม่ได้
ปิดสายตา
ปิดสายตาไว้เมื่อกี้เขาว่าบึ้มบึ้มอะไรครับ บึ้มบึ้มอะไรครับ
รถชนกันข้างหน้า บึ้มเลย
คุณถ้าคุณตัวผมนี่ให้คุณเป็นหมัน ถ้าคุณโกหกคุณเป็นหมัน
เหรอ
มันไม่พูดที่อะไรเลยครับมันเลย โอ้ โอ้กูไม่ถามมึงละ ต้องถามนี่ครับ
ครับ ถามว่า
เมื่อกี้เขาพูดเรื่องนมกันใช่ไหมครับ
เรื่องนมพอคุณนะครับ
นมโคนี่
อ๋อ ผมว่ามันก็บึ้มเหมือนกันนะครับบึ้มอีกแล้ว ไอสัตว์บึ้ม
นี่ไอสัตว์
วัวเป็นสัตว์ไหมครับ
ครับผม
ไอสัตว์ถูกไหมครับถูกต้องครับไอสัตว์ครับ
ครับ
ไอสัตว์ มีอะไรจะถามไหมครับ
เชี่ยเดียว
จะเล่นเชี่ยอะไรกูเล่น หลังจากนี้เราจะไปไหนกันครับได้ข่าวว่าจะไปสักการะพระธาตุเชียงตุง
หลังจากนี้เราจะไปสักการะเจครับ
เจ
ครับ เจสุมิตราครับ
เจสุมิตราอะไรนามสกุลอะไรครับ
บุญทวี
ไม่ใช่บุญทวีครับ
แล้วนามสกุล
บุญทวีนี่เป็น เจ๊หญิงครับเป็นนามสกุลผัวน้อย
ผัวน้อย แล้วผัวใหญ่ครับ
ผัวใหญ่ เราทูธนูทองธงทองอะไร
ตูดตูด
เหล่าภูทร
ตูดตูดตูด
เหล่าภูทร
ตูดตูดตูด
ไม่ใช่หลอดภูทรเออ
หลอดภูทร
ตูดตูดตูด
เอ๊ะแล้วนามสกุลใครล่ะครับหลอดภูทร
ตูดตูด
ไม่รู้นามสกุล
ตูด
อาจจะเป็นนี่เขาว่าเขาออกรถ
ตูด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 
ออกรถคันใหม่ มิตซู
มิซูชิต้า
มิตซูบิชิ
ตูด
มิละ
นะครับ
ไม่รู้ใครออกให้นะครับ
ได้ข่าวว่าไปถึงแล้วเอาเลย
เอาเลยครับ
เอาอย่างเดียว
เอาอย่างเดียวครับ
ไม่ได้คิดอะไรเลย
ต่อมาครับต่อมาออกของ iPhone 5 ครับ
iPhone 5s ไหมครับ
ไม่ S ครับ S จริงๆยังไม่มาหรอก
อ๋อ
ซื้อ
เพิ่งมาถ้ามานี่ได้เลย
ได้เลย S นี่
มีเสียหรือเปล่า
เราก็สงสัยอยู่ว่าใครเป็นคนซื้อให้เขา
อ๋อ
เราจะสืบจากผู้รู้
มันมีพิลึกนะครับ
ขอเชิญผู้รู้ครับ
ผู้รู้
กบฏเลยครับ
เชิญครับกบฏจังครับโอ้มาแล้วครับกบฏจัง
ผู้รู้ครับ
ผู้รู้ตัวจริง
เราอยากรู้ว่ารถ
คุณสุมิตรา
สุมิตราเขาช่วงนี้เขารวยผิดปกติ เขาออกรถกับ
มือถือ
คุณคิดว่า เขาออกเองหรือใครออกให้ครับ
ว่าต้องมีคนออกให้แน่นอนครับ
มีคนออกให้แน่นอน
แน่นอนครับแน่นอน confirm ครับแน่นอนครับ
ขอสามคำครับ ขอสามคำ
รวยผิดปกติ
ไม่
โอ้น้องเลย
สี่คำแล้วเลยขอสามคำครับ
กูใช้เวลาคิดนานนะผิดปกติ
ขอสามคำ
จะถามคุณน้องตุน
อย่าถามกูสำนีแล้วไป
ครับผม
ขอสามคำใหม่ครับ
เรียนเองผิดปกติ
นี่ มันเกินเลยผิดปกติสี่คำนี่
มันอ่านสีเฉยๆครับแต่มันเป็นสามคำ
โอเค
ปกติ
ผิดปกติ
ผิดปกติครับผิดปกติโอเคครับเรื่อยสัตว์
ครับ ผมจะถามนิดนึงครับ
ครับจะเอาสามคำนะครับ
จากความเห็นที่ว่าคุณสุมิตารวยผิดปกติ เขาออกรถกับ iPhone ห่างกันแค่เดือนเดียว คุณคิดว่าใครออกให้ครับ
มีเสีย
มีเสียครับสองคนแล้วนะครับ มีเสียเราจะคิดทำผลบวชกันนะครับ มีเสีย ขอสามคำครับ ขอสามคำ
เสียเลี้ยงแน่
เสียเลี้ยงแน่โอ้โหโยนครับ เรามาถามจากผู้รู้จริงครับ ถ่ายมันดู ถ่ายมันดู ผมถามจาก เขาคือจะบอกว่ายังไงดีครับ เขาเป็น คนรัก
น้องไอซี่เหรอ
ในอดีต
วันนี้เจ็บ
น้องไอ
และ
อย่าเสยมีพิลึก
ซี่เหรอ
แต่ว่าปัจจุบันก็ไม่ว่าปัจจุบัน อนาคตนี่ก็ไม่แน่นอน เพราะเขาก็ เยี่ยอะไรเลยครับ เราไปสืบมาว่า คุณสุมิตรา หลอดธนูเราเอ้ย
หลายคนไหน
คู หลอด ภูทรนี่แหละว่านะ
เดียวหลายๆคน
เอาออกรถ
คนเดียวหลายๆคนเดียว
มิตซูบิชิมิราจกับ iPhone 5 คุณคิดว่า ใครออกให้ครับ
ผมเองครับผม
คุณมั่นใจแค่ไหนว่าคุณออกให้
36% ครับผม
36%
ครับผม
คุณออกส่วนไหนครับ
แล้วอีก 64% ที่เหลือ
ผมกำลังคิดอยู่ครับผม ครับผม
ตั้งแต่ข้าวทุกวันนี้มึงไม่มีอะไรแดกครับ จะจ้างไม่ได้ยังไงครับ
คือว่าผมเอาเงินส่วนที่ไม่ใช่เงินค่าข้าวผมไปซื้อให้ครับผม
เงินส่วนนี้คุณมาจากไหนครับ
เงินส่วนนี้ผม
ได้ยินข่าวว่าคุณไปทำงานลับๆตอนกลางคืน
เป็น ครับผม
ได้ยินว่าเสียปูทุกคืนเลย
มันเป็นอาการเริ่มต้นเฉยๆครับผม
อะไรก็เริ่มของอะไรครับ
ของตูดครับผมของตูดเป็นต้นไปเดี๋ยวก็ชินครับ
รายได้มาเท่าไหร่ครับ
และสำหรับรายได้นี่ครับผม ก็ตกวันเดือนละ 4-5 หมื่นครับผม
4-5 หมื่นโอ้โห
ครับผม
คุณไปขาย
กีบ
โอ้โห 4-5 หมื่น
กีบ
4-5 หมื่นนี่
กีบตุ้ม
เดี๋ยวผมดูโทรศัพท์คุณหน่อยครับ
ทำไมครับผม
ใช่อะไร ผมอยากรู้
นี่เป็น iPhone 16 ครับผม
iPhone 16
ครับผม
16s ไหมครับ
ครับ 16 16X ครับผม
16x
ครับผม
ครับ คุณทำอย่างนี้คุณทำเพื่อคนรักใช่ไหมครับ
ครับผมครับผม
เพื่อ
ให้คนรักได้ใช้ของดีแต่เราไม่ต้องใช้ของดีก็ได้ครับผม ว่าไงครับผม
ขอสามคำกับคุณสุมิตาหน่อยครับ
เสียจัดให้ครับ
เสียจัดให้
ครับผม
คุณเป็นเสียหรือเป็นส่ง
ผมเป็นหมวกกางเกงรองเท้าครับผม
โอ้ยกูจะด่าคุณชุดเลย
เมื่อไหร่คุณจะหนีจากนี้ครับผม
ตอนนี้เราว่าเราก็ สมองไปกันหมดแล้ว
มึงพากูเป็นครับผม
เดี๋ยวครับเราต้องไป confirm กับคนนี้ครับ ตำรวจมา3 คนเขาบอกว่าเสียทั้งนั้นครับ
ไปเถอะ
เรามาถามคุณ ชื่ออะไรครับ
นงเยา
ไม่ใช่นงเยา
สวภา
ไม่ใช่ครับ แจ็คกะแลนครับถามคุณแจ็คกะแลนกันครับ
กุสุมา
ถามคุณแจ็คกะแลนนะครับ
ไอ้สัตว์กูกัน
เราไปสืบมาว่าได้ยินว่าคุณสุมิตราเนี่ยออกรถ มิตซูบิชิมิราจกับ iPhone 5 คุณคิดว่าใครออกให้ครับ
เงินตัวเองค่ะ
เงินตัวเองครับ ตำรวจมาทั้ง4 คนเขาบอกว่าเสี่ยวให้ครับ คุณบอกว่าเงินตัวเอง คุณคิดยังไงครับว่าเงินตัวเอง
เอาความจริงมาพูดค่ะ
คุณเป็นตัวเองคุณเอาเงินตัวเองมาออกให้เขาได้ไงเงินตัวเองคุณเป็นอะไรกับคุณสุมิตราครับ เอาขอสามคำครับขอสามคำ โทษ ขอสามคำครับ